สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งในเกม Morning Moon Village นะครับ ก็ทุกคนก็รู้ดีนะครับ เมื่อวานนี้มีการไลฟ์สดนะครับ ตอน 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มเลยนะครับ มีใครได้ฟังบ้างครับผม แล้วใครได้รับรางวัลเป็นไข่บ้างครับ นะครับ ผมส่วนตัวผมนะครับ ก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ แต่ว่า ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 500 รางวัลนะครับ ก็ สแกน QR code แล้วก็เน็ตล่มกันไปนะครับ ผมก็คงมีหลายคนนะครับที่ไม่ได้นะครับ อย่างว่านะฮะ ก็รอกันไปก่อนนะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะวันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับ ในวันนี้นะครับผมเนี่ยอีกแค่ 8 นาทีเนี่ยผมต้องรีบพูดละนะครับ ก็จะอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ อัปเกรดบ่าย 3นี้นะครับ บ่าย 3นี้น่าจะได้เล่นกันนะครับ โอ้โหแบบ อลังการ คือหลังจากการไลฟ์สดเนี่ย ผมบอกเลยว่า ยอดเหรียญครับนะครับ พุ่งกระฉูดเลยนะครับ ไปถึง 440 บาทแล้วตอนนี้นะครับ นะวันเดียวขึ้นไปเกือบ 25% เนาะ โอเค ก็ยังไงนะครับ คลิปนี้ผมขอ 10 Subscribe แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพูดกันเลยนะครับ ว่าอัปเกรดอะไรกันบ้างนะครับผม มาครับ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่จะอัปเกรดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระบบ 2 กระเป๋านะครับ ตรงนี้เขาจะทำเพื่อไม่ให้เกม มันมีปัญหาช้านะครับ เวลาโหลดอะไรเงี้ย ให้เกมมันเสถียรขึ้นนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นคลังในบ้านเราเนาะ จะอยู่ในกระเป๋าเมกาแลนด์ด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใส่ไปแล้วอ่ะ มันจะอยู่ในระบบออนไลน์เลย คือเราสามารถซื้อขายได้ แต่ถ้าเราอยู่ในกระเป๋าเป้เราเนี่ย เราจะไม่ได้อยู่ในระบบเมกาแลนด์นะครับ เมกาแลนด์นะครับ ก็เข้าใจนะ คือ มันจะทำให้เกมเสถียรขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทางผู้พัฒนาเขาแจ้งไว้นะครับ ก็มี2กระเป๋าเนาะ ก็ ลองเดี๋ยวเกมเปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าก็อย่างที่ผมพูดแหละ ดีเกมจะได้เสถียรนะครับ เวลาเข้าออกมันจะได้โหลดไวขึ้น นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นระบบ stake นะครับ staking เนาะ ก็เกี่ยวกับหุ่นไล่กาข้าวโพดยักษ์อะไรพวกนี้ แต่รายละเอียดยังไม่ได้บอกนะครับ ว่ามันผลิตยังไง แต่สิ่งที่สำคัญคือมันสามารถ ทำให้เร่งการเจริญเติบโตของพืชผลของเราได้นะครับ ก็ได้ข่าวว่าก็การทำออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ก็ต้องไปฟาร์มในป่านั่นแหละครับ มหาศาลนะครับ โอเค ต่อไปครับ NPC จะเพิ่มมาครับ ในเมืองเราจะมี ลุงโจตีดาบนะครับ กับมินโฮที่เลี้ยงสัตว์นะครับผม นะครับลุงโจนะครับผมก็ เป็น NPC ที่ ตีดาบตีอาวุธนะครับผมจะบอกเลยว่าอัปเกรดมานี่คืออลังการแน่นอนครับ จะไม่ได้เดิมๆแบบ ฟาร์มไปวันๆแล้วนะครับตอนนี้คือจะมีการย่อยอาวุธแล้วนะครับบางคนที่แบบตีอาวุธแล้วแบบมันค้างขายไม่ออกเงี้ยเราก็เอามาย่อยกับลุงโจได้นะครับ นะฮะ ย่อยออกมาแล้วทำการตีบวกอะไรได้อีกนะครับผมตีบวกได้ถึง7ระดับนะครับ เอาแล้วทำไมถึงมีการตีบวกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะมันจะมีเกี่ยวการลง dungeon ด้วยนะครับตอนนี้เกมเริ่มไปไกลแล้วครับเริ่มไปถึงอวกาศกันแล้วนะฮะไปดวงจันทร์แล้ว นะครับ น่าโอเคครับต่อไปคือมินโฮนะครับเป็น เด็กที่ทำฟาร์มนะครับผมก็เราเกี่ยวอันนี้คือเบื้องต้นผู้พัฒนาแจ้งมาว่าแค่เราไปคุยกับเขาหรือแบบส่ง quest ให้เขาเนี่ยมันเกี่ยวกับการเพิ่มค่าความสนิทให้เขานั่นแหละน่าจะประมาณนั้นเพื่อที่เราจะได้เอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเกมอนาคตมาจริงๆก็เดี๋ยวค่อยศึกษากันอีกทีนะครับอันนี้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เท่าที่ผมรู้ก็น่าจะมีฟาร์มวัวด้วยหรือเปล่าฟาร์มนมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับอันนี้คือMorning Moon The Dungeon Project นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกคู่โลกคู่ขนานหนึ่งของเกม Morning Moon Village แต่ตัวละครใน Morning Moon Village ของเราสามารถเข้าไปได้นะครับ เหรียญค่าเงินลูมี่ก็สามารถใช้ได้นะครับอารมณ์ประมาณลง dungeon เลยนะครับผม นะอารมณ์ประมาณลง dungeon นั่นแหละนะ ลุงโจตีบวก พอมีตีบวกก็ต้องมี dungeon นะครับ <laughs> อันนี้สุดยอดนะครับ อัปเกรดทีคืออลังการกันไปเลยนะครับ โอ้โหเอาแบบเปลี่ยนโลกกันไปเลยนะครับ อันนี้ครับที่คนรอคอยที่คนว้าวกันเยอะที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับบ้านของเรานะครับเราสามารถขยายบ้านทำบ้านให้ใหญ่ขึ้นทำบ้านนะครับ <laughs> ทำบ้านให้ใหญ่ขึ้นนะครับมีฟาร์มไก่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเบื้องต้นภาพที่ออกมานะครับกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ เอาละครับเอาละครับ อันนี้คือ สิ่งที่จุดเปลี่ยนของเกมอาจจะทำให้เกมเราไปถึงระดับโลกได้นะครับเหรียญลูมี่อาจจะลงในกระดานเทรดนะครับนะฮะในกระดานเทรดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะจะอยู่กระดานไหนทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่นะครับก็ลูมี่อาจจะขึ้นก็ได้นะครับผมก็เตรียมดองไว้แล้วโอเคครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับไตรมาสต่างๆที่จะมีการพัฒนานะครับผมนะครับของวันนี้ที่จะอัปเกรดวันนี้นะครับก็จะมีประมาณปลดล็อกพื้นที่ในเกมนะครับผม เพิ่มฟาร์มใหม่ในเกมนะครับเปิดกระดานจัดอันดับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ที่มันสำคัญสำคัญ ระบบ 2 กระเป๋านี่จะเป็นปีหน้านะครับ ช่วงต้นปีนะครับผมรอได้เลยนะครับ พวกเปิดฟาร์มใหม่ปลดล็อกโซนใหม่นะครับ เอาวันนี้หลักๆก็คือปลดล็อกพื้นที่ใหม่ในเกมเดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูด ต่อไปนะครับ ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มโซนบ้านนะครับ เกี่ยวกับบ้านละเพิ่มมินิเกม มีมินิเกมปลดล็อกพื้นที่ใหม่ ได้ข่าวว่าจะมีระบบลอตเตอรี่ด้วยนะครับลอตเตอรี่หรือหวยนั่นแหละนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกันนะครับ ตอนบ่าย3นะครับ บ่าย3โมงนี้นะครับ สิ่งที่ปลดล็อกขึ้นมานะครับ กับอัปเดตนะครับ นะป่าขวามือของเราจำได้ไหม จะมีการอัปเกรดนะครับผมจะมีของที่ drop เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนป่าใหม่จะเพิ่มจุด2จุดนะครับ ก็มีป่าเห็ด ป่าแร่เนาะผมจะพูดแบบภาษาง่ายๆเลยเนาะล่าแร่ล่าเห็ดนะครับ แล้วก็อันนี้ล่าเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือป่าขวามือแล้วนะครับผม นะฮะ เห็นไหมครับ เพิ่มอะไรขึ้นมา พินโคนเนาะผมอ่านถูกไหมนะโอเค ก็คือจะเพิ่มตัวนี้มาก็คงจะมีมูลค่านะครับ แต่ทางระบบเกมยังไม่บอกนะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ยังไงนะครับผมแต่ก็ควรไปลองดูนะครับบ่าย3นี้นะครับ ลองไปล่าดูได้เลย นี่นะครับ ต่อไป Rocky Road นะครับ ก็คือ ล่าแร่เนาะผมที่ผมพูดเอาไว้นะ คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการล่าแร่ copper เนาะ เนี่ยหินมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเจอก็ไปตีก็คงจะได้ copper นะครับแร่เกี่ยวกับการตีอาวุธลุงโจแน่นอนผมเชื่อนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ ที่เราจะเจอวันนี้อีกบ่าย3ป่าเห็ดนะครับ เป็นป่าเห็ดพิษนะครับผมก็เท่าที่ฟังมานะครับ มันก็จะมีเห็ดพิษนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าโดนเข้าไปแล้วเราอาจจะเสียค่า stamina แบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เสียมากขึ้นเป็นค่าเหนื่อย เราติดเหนื่อยไว้ง่าย แล้วในนี้มันจะมีเห็ดอะไรบ้าง เห็ด buff นะครับผม มี2อันเนี้ยเป็นเห็ด buff นะครับผม เรื่องราคา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีดีกว่า เราลองเข้าไปในเกมวันนี้ แล้วเราลองลุยกันดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นแล้วก็จะมาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรยังไง แต่ผู้พัฒนาแจ้งมาว่ามันเป็นเห็ด buff นะครับ มีอะไรหลากหลายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ เอาละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนื้อเกมนะครับ มันก็ อัปเดตมาโคตรเยอะนะฮะ ผมใช้คำว่าโคตรเลยนะฮะ ก็เตรียมตัวนะครับ จากทุกวันนี้เราแค่ทำการเข้าป่าฟาร์มเหรียญลูมี่นะครับ เพื่อที่จะทำการปลูกเมล็ดพืชไปวันๆนะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม มันจะกลายเป็นเกมที่มีทั้งอาวุธ มีการตีบวกนะครับ แล้วมีบ้านเป็นของเรา มีฟาร์มวัว มีลอตเตอรี่นะครับ คืออัปเกรดมาใหญ่มากนะครับ เขาต้องการจะให้เกมของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกนะฮะ เพื่อต้องการให้แบบเกมเราเป็น ที่รู้จัก หลายๆประเทศนะครับ และตอนนั้นคิดดูนะครับผม เหรียญมันจะพุ่งไปถึงขนาดไหน ผมบอกเลยผมดองทิ้งไว้แต่แรก โคตรดีใจเลยครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ เหรียญพุ่งกระฉูดนะครับ หลังจากไลฟ์สดนะครับผม ขึ้นแบบมหาศาลมากนะครับ ทุกคนเห็นทุกคนใช่ไหมณ ตอนนี้ลองเข้าไปดูได้เลย นะครับ เมื่อวานยัง 360 นะครับ สักพักหนึ่ง440 เลยนะครับ วันนี้ตอนเช้า ใครมีเงินดองไว้เป็นเหรียญครับก็ยิ้มกันไปนะครับ เหรียญลูมี่ไม่ต้องซีเรียสนะ ผมคิดว่าเหรียญลูมี่เนี่ยไม่นะ ผมว่ามันน่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอทำใจก่อนว่าจะทำยังไงนะครับ ส่วนเกม Dice Kingdom อันนี้ก็รอเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ แต่เกมนี้ดันมาอัปเกรดขนาดนี้โอ้ทำให้ผมลังเลเลย ผมจะไปทางไหน <laughs> โอเค แต่ว่ามันก็น่าเล่นทั้งคู่แหละ เดี๋ยวค่อยมาแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ใครยังไม่มีเกมนี้รีบโหลดเลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปไว้แล้วนะครับ ต้องโหลด Bitkub ก่อนนะครับผม ถึงจะเล่นได้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ